สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสระแก้วครับ อยู่ที่บ่อปลาคาร์ฟของพี่หลังนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้บ่อนี้นะครับ เราสร้างกันไว้เมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วนะครับ2ถึงเฉียด3 เดือนที่แล้ว ตอนนั้นยังไม่ลงปลา วันนี้ผมมาอีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่า ประทับใจนะครับ แล้วก็ตะลึงกับความ สวยงามและเยอะนะครับของปลาคาร์ฟที่สระแก้วบ่อนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตเข้าไปใกล้ๆแล้วก็พูดคุยกับท่านเจ้าของบ่อ สวัสดีครับพี่
ครับ
หลังนะครับ เจ้าของบ่อปลาคาร์ฟที่จังหวัดสระแก้ว ต้องบอกว่าที่จังหวัดสระแก้วเนี่ย ผมยังไม่เห็นบ่อปลาที่ไหนนะครับพี่ ที่นี่เป็นที่แรกนะครับ ตอนนี้พี่หลังกำลังป้อนข้าวลูกๆอยู่ ปลาต้องบอกว่าสวยมากพี่ สวยมาก อันนี้เราไม่ได้ยอกันเองนะครับ ต้องบอกว่า ถ้าเพื่อนๆอยาก เห็นว่าปลาที่สระแก้วเนี่ย สวยแค่ไหนต้องมาชมกันนะครับ พี่หลังครับถ้าเราอาจจะมีการจัดทริปพาเพื่อนๆเข้าเยี่ยมชมปลาที่บ่อพี่หลังเนี่ย ได้นะพี่เนาะ ตอนนี้พี่หลังก็ให้ ครับ
ช่วงนี้ค่อนข้างว่าง
ช่วงนี้ค่อนข้างว่างนะครับ มีเวลาอยู่กับปลามากนะครับ พี่หลังครับ ขออนุญาตพี่หลัง ขอดูเมล็ดข้าวปลาเด็กๆหน่อยครับ
นี่เลยครับ หอมมาก
หอมมากนะครับ นี่นะครับ RYK นะครับ
ให้ทุกวัน
ให้ทุกวันทุกมื้อนะครับ ที่บ่อตรงนี้ บ่อปลาคาร์ฟของพี่หลังเนี่ย น้ำประมาณ 80 ตันนะครับพี่เนาะ น้ำประมาณ 80 ตันเลยไม่ขาดไม่เกินใกล้เคียงมาก พี่ปลาเท่าที่เราเห็นเนี่ย เมื่อสักครู่ก่อนเข้าทำคลิปวิดีโอเนี่ย กี่ตัวนะพี่ เกิน 50ประมาณ 60 ตัวนะครับ ก็ต้องบอกว่ายังได้อยู่นะ เพราะว่าปลาก็เท่าที่ดูส่วนใหญ่แล้วประมาณสัก 40 เซนนะครับพี่ 45 เซนโดยส่วนใหญ่เลยนะครับ เท่าที่ผมดูจากสายตาเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ ผมว่าเวทีประกวดนะครับ งานประกวดของเฮียคองนะครับ ที่นนทบุรีพาเลทเนี่ย ผมว่าถ้วยหลายๆใบต้องมาอยู่ที่นี่นะครับ ผมมั่นใจแบบนั้นนะ พี่หลังงานที่นนทบุรีพาเลทเนี่ย ต้องไม่พลาดนะพี่ พี่หลังบอกไปแน่นอนนะครับ ยืนยันกับเฮียคองไว้ตรงนี้เลยครับ ไปแน่นอนนะครับ ปลาจาก ในบ่อนี้มาจากถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่เรากำลังทำบ่อกันเนี่ยพี่หลัง มาจากน่าจะอย่างน้อยๆก็เกิน5 ฟาร์ม นะครับมาจากหลายๆฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราเกรงว่าจะเอ่ยชื่อกันไม่หมดณที่นี้เราไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยแล้วกันนะพี่เนาะเดี๋ยวเอ่ยไปแล้วไม่หมดเดี๋ยวท่านไหนไม่ได้รับการเอ่ยชื่อเดี๋ยวจะน้อยใจกันอีก เพื่อนๆดูโชว่านะครับหลังยกสูงมากนะครับ มันมีตั้งแต่ประมาณแบบปลาที่แบบ จบพร้อมปลาประกวดแล้วก็มีแบบอีกสไตล์แบบที่เป็นปลาแต่กอยปลาที่สำหรับเหมาะกับเลี้ยงระยะยาวนะพี่หลัง แบบเป็นปลาอนาคตนะครับมีหลากหลายนะครับปลาลุ้นนะครับ ตันโจโชว่า ซันเก้โชว่าคุจากุโคฮากุ โอชิบะกินลินโอชิบะ โงชิกิ ต้องบอกว่าส่วนมากแล้ว
อาซากิก็
ชิโร่อุสริ
อาซากิก็มี
อาสกิ ส่วนมากที่ผมเห็นนี่พี่เป็นพี่หลังเน้นโกซันเก้นะครับ เป็นปลาหลักนะครับที่พี่หลังเน้นนะครับโชว่ากับโคฮากุเนี่ยเยอะมากกับซันเก้นะครับ เพื่อนๆดูความอร่อยอร่อยของ RYK นะครับ ปลาในนี้ส่วนใหญ่แล้วจากฟาร์ม ซาไกไดนิชิ
ซาไกไดนิชิ
ซาไกไดนิชิโมโมทาโร่จะเยอะนะครับเพื่อนๆดูตันโจซันเก้นะครับ
โมโม
ตันโจโชว่าอีกครับเห็นแล้วต้องบอกว่าคนรักปลาคาร์ฟหลายๆท่านเนี่ยใจละลายดูซันเก้ตรงนู้นนะครับดูตำแหน่งของดำกับแดงนะครับ body อลังการมากพี่
กำลังโตมา2 ปี
ครับ หรือจะชอบแบบลุ้นๆแบบนี้นะครับแบบนี้เขาไม่เรียกลุ้นนะครับคือแค่รอเนาะ
รอ
ดูชิโร่เพื่อนๆดูชิโร่นะครับ ดำเงามากครับ ไอ้เงาเงาเนี่ยยกผลผลิตให้ RYK ได้ไหมพี่
ได้
ได้เนาะ
ก็กินมาแต่เล็ก
ครับ กินมาตั้งแต่อยู่บ่อผ้ายางนะครับพี่
นี่ก็
โอ้ดูตันโจโชว่าครับ นี่ครับไดนิชินี่ดำยังไม่
ไดชิ ตัวนี้เลย
finish นะครับ คือแบบมีความสวยงามแล้วก็เพลิดเพลินมากนะครับ มันต้องภูมิใจประทับใจแทนพี่หลังจริงๆเลยนะครับ
ต้องขอบคุณพี่ชาครับ
ที่มาช่วยดูแลบ่อให้นะพี่เนาะ
ทำบ่อให้เสร็จเร็ว
ขณะที่เราทำเนี่ยเราเจอต้องบอกว่า ทั้งฝนนะพี่เนาะ ฝนทั้งอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากก็เจอ
ขอบคุณระยองกล้วยครับ
ทั้งงาน
บ่อทำแล้วจบไม่มีปัญหา
ครับแล้วก็ สนุกตั้งแต่ตอนเริ่มทำนะพี่หลังเนาะจนกระทั่งเลี้ยงปลากัน เพื่อนๆสังเกตนะครับรอบๆขอบบ่อเนี่ย เป็นกระจก temper นะครับมีความสูงประมาณน่าจะ50เซนได้ไหมพี่ ประมาณ50เซนนะครับกันกระโดดรวมทั้งกันเด็กด้วยนะครับ ได้ทั้งกันปลากระโดดแล้วก็กันเด็ก ใครมาทำให้พี่กระจกเนี่ยพี่
ช่างหนุ่ม
ช่างหนุ่มปลาจีน
ปลาจีน
ปลาจีนนะครับ
หนุ่มปลาจีน
หนุ่มปลาจีนนะครับถ้าใครอยากทำ ขอบบ่อกันกระโดดกระจก temper สวยๆแบบนี้พร้อมกับเสาสแตนเลสนะครับ ช่างหนุ่มปลาจีนนะครับ
เนี่ยปลากินกันอย่างอร่อยไม่เบื่อ
อิจฉาปลาจังเลยนะครับพี่
กินได้ทั้งวัน
ข้าวปลาอะไรนะพี่ขอดูอีกทีพี่
ของคนระยองครับไม่รู้ใครก็ไม่รู้
อ๋อ ผมรู้จักพี่ เดี๋ยวผมแนะนำได้มีเบอร์ให้ด้วยพี่
เหรอ อ๋อ ใครก็ไม่รู้
0811613929 <laughs> คืออาหารปลาครับ RYK เนี่ยเพื่อนๆต้อง ลองกันเองนะครับท่านใดที่ยังไม่เคยใช้ก็เมื่ออาหารเดิมหมดก็สามารถลองใช้ได้นะครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะพี่เนาะ
ปลาจะ alert หน่อย
10ตาเห็น ไม่เท่ามือคลำ
ปลาจะ alert ถ้าได้กินแล้วจะ alert
เขาจะคึกคักกระปรี้กระเป๋าด้วยนะครับเพราะว่ามันนี่คือเป็นศูนย์รวมของแหล่ง วิตามินเลยนะครับ
กัสุกะโอ้โหหลัก
มันหลากหลายสายพันธุ์จริงๆครับ
ลองให้หมด <laughs> บอก
หลากหลายสายพันธุ์แต่ว่าที่แบบชัดๆเน้นๆเลยคือปลาหลักนะครับโฮกุโชวาซันเก้นี่เยอะมาก ตันโจโชวาตันโจซันเก้ผมมั่นใจว่าในนี้มีเกิน5ตัวนะพี่
เกิน
แต่ละบ่อนี่โดยมากแล้วไอ้พวก ตระกูลตันโจซันเก้ตันโจโชวานี่เขาจะมีไม่กี่ตัวนะครับบ่อนี้เยอะครับร่วมๆ10ตัวได้
ยังไม่เอามาลงอีกบ่อเล็กเต็ม
จริงๆแล้วผมจะซูมให้ดูตรงนู้นนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆเห็นตรงถัดจากรถยนต์ไปไหมครับ3เต็นท์3เต็นท์เนี่ยแค่ด้านหน้านะครับ
หกเต็น
แล้วมันจะมีซ้อนกันเข้าไปอีก3
แปดเต็น
4 5 6 7 8 เต็นท์นะครับ ตรงนู้นจะมีบ่อยางขนาด2เมตร3เมตรนะครับ บ่อ3เมตรนี่สูงเมตร20แล้วก็บ่อเมตร50บ่อ2เมตรนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ไปอีกนะครับ
กินกันเก่งมากอาทิตย์ละเกือบถุง
โอ้พี่
เติม เนี่ยมาเติม
หลังน่ารักมาก
โอเค
หมดแล้วนะพี่นะ5 โลนะ
5 โล
สามารถจุได้กี่โลพี่เครื่องนี้
เนี่ยหมดถุงนะครับก็อยู่ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งก็เรียบร้อย
หมดถุงเลย Japan Master นะครับเครื่องนี้ครับ ใส่อาหารปลาคาร์ฟ RYK ให้กับลูกๆในบ่อนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับบ่อที่
จะหาว่าไม่ได้ใช้
คือผู้ใช้จริง
RYK
เลี้ยงจริงนะครับเลี้ยงตั้งแต่อยู่ในบ่อยางนะครับ จุดนี้กลายเป็นจุดเช็คอินของครอบครัวไปแล้วนะครับที่สระแก้ว ถ้าเพื่อนๆจำได้บ่อเดิมเนี่ยบ่อเพียงแค่ประมาณ5ตันนะพี่หลังเนาะประมาณ5ตันนะครับ ตอนนี้กลายเป็น80ตันนะครับกับลูกๆในนี้ประมาณ60ตัวแล้วก็ลูกๆอยู่ที่นู่นอีก 4-5 ท่านนะครับ 4-5 ท่านส่วนอีกท่านที่นั่งอยู่กางเกงสีเขียวไม่ใช่ลูกนะครับนั่นแม่นะครับ
ขอบอก
<laughs> ผบคลิปดีๆครับ Missile ยิงลงมาแล้วครับ RYK ครับข้าวปลาที่ ทั้งเจ้าของปลานะครับประทับใจแล้วก็ลูกๆเพื่อนๆดูนะครับยิงมาจาก master ของเครื่องให้อาหารปลาจากเจแปนนะครับ เรามาที่บ่อยางนะครับบ่อกักกันโรคของพี่หลังนะครับอันนี้อะไรนะพี่ state quarantine
ใช่ state quarantine บางทีก็ยังไม่มีที่ลง
ครับ ก็คือเมื่อสักครู่นี้เราทำคลิปกันอยู่ตรงนู้นนะครับบ่อใหญ่80ตันส่วนตรงนี้คือบ่อยางเนี่ยผมนับก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ในซอกนู้นออกมาหมดยังพี่
เหลือบอร์ด
9นะครับเป็น9รวมกับบ่อตรงนู้นนะครับที่หัวบ่อเป็น10นะครับ บ่อพะยางเนี่ยตรงนี้นะครับมันเป็นการต่อยอดพี่เป็นการต่อยอดเพราะว่า
เรียนรู้ด้วย
จริงๆเรียนรู้พี่หลังอยู่ในนู้นนะมี3บ่อแรกถูกไหมครับพอเรียนรู้ใน3บ่อแรกปุ๊บเสร็จแล้วก็มีขยายออกมาตรงนี้ด้านนอกนะครับด้านนอก10บ่อเพื่อนๆ คือคนเลี้ยงปลาครับ ไม่ใช่ฟาร์ม <laughs> คือมีบ่อพะยางขนาด2เมตร3เมตรนะครับรวมแล้ว10บ่อนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งมุม ผมจะให้ดูตรงบ่อนี้บ่อนี้ผมเมื่อสักครู่เราปิดระบบดูนะครับ ชิโร่อุสริจากโอโมสโกะ ไซส์ขนาดประมาณน่าจะเฉียด60ได้นะพี่นะ50กว่านะ
55 56
55เซนได้ body ดีมากเลยครับโครงสร้างดีมากผิวพรรณดีด้วยนะครับ ก็ยังมีบ่อที่ run น้ำไว้นะครับ run น้ำไว้ run ระบบไว้แล้วก็มีปลาที่กักโรคอยู่แล้วนะครับบ่อนี้ก็มีใช่ไหมพี่
อืม
บ่อนี้ก็มีนะครับ บ่อนู้นก็ด้วย
เปิดไฟให้ด้วย
บ่อนี้มีเท่าที่ดูเนี่ยปลาหลักเยอะพี่หลังชอบปลาหลักครับ ก็จะเป็นพวกโกซันเก้นะครับส่วนใหญ่เลย